สวัสดีครับ วันนี้มาดูการปลูกทุเรียนกัน จะปลูกเสริมระหว่างแถวห่างจากต้นที่ปลูกอยู่แล้วข้างละเจ็ดเมตรนะครับ ต้นนี้เป็นทุเรียนหมอนทองกิ่งข้าง ซื้อมาในราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท สูงประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนครับ มาขุดหลุมปลูกกันเลยครับ เตรียมหลุมเสร็จแล้วต่อไปมากรีดถุงดูรากขดกันนะครับ เสร็จแล้วก็ปักไม้เพื่อพยุงต้นไว้และรดน้ำทันที จะปลูกให้หน้าใบหันหน้าไปทางทิศตะวันออกเพื่อได้รับแสงในตอนเช้านะครับ